สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกเป็นสิบสองสองเจ็ดเป็นสิบสี่สองแปดเป็นสิบหกสองเก้าเป็นสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งเป็นสามสามสองเป็นหกสามสามเป็นเก้าสามสี่เป็นสิบสองสามห้าเป็นสิบห้าสามหกเป็นสิบแปดสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดสามแปดเป็นยี่สิบสี่สามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปดสี่สามเป็นสิบสองสี่สี่เป็นสิบหกสี่ห้าเป็นยี่สิบสี่หกเป็นยี่สิบสี่สี่เจ็ดเป็นยี่สิบแปดสี่แปดเป็นสามสิบสองสี่เก้าเป็นสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามเป็นสิบห้าห้าสี่เป็นยี่สิบห้าห้าเป็นยี่สิบห้าห้าหกเป็นสามสิบห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้าห้าแปดเป็นสี่สิบห้าเก้าเป็นสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหนึ่งเป็นหกหกสองเป็นสิบสองหกสามเป็นสิบแปดหกสี่เป็นยี่สิบสี่หกห้าเป็นสามสิบหกหกเป็นสามหกหกเจ็ดเป็นสี่สิบสองหกแปดเป็นสี่สิบแปดหกเก้าเป็นห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองเป็นสิบสี่เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่เป็นยี่สิบแปดเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้าเจ็ดหกเป็นสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าเจ็ดแปดเป็นห้าสิบหกเจ็ดเก้าเป็นหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองเป็นสิบหกแปดสามเป็นยี่สิบสี่แปดสี่เป็นสามสิบสองแปดห้าเป็นสี่สิบแปดหกเป็นสี่สิบแปดแปดเจ็ดเป็นห้าสิบหกแปดแปดเป็นหกสิบสี่แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกเก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดเก้าสี่เป็นสามสิบหกเก้าห้าเป็นสี่สิบห้าเก้าหกเป็นห้าสิบสี่เก้าเจ็ดเป็นหกสิบสามเก้าแปดเป็นเจ็ดสิบสองเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งเป็นสิบสิบสองเป็นยี่สิบสิบสามเป็นสามสิบสิบสี่เป็นสี่สิบสิบห้าเป็นห้าสิบสิบหกเป็นหกสิบสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสิบแปดเป็นแปดสิบสิบเก้าเป็นเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดสามเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดสี่เป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่